เรียกว่างานเข้าแม่หนักมากค่ะสำหรับแอฟทักษอรหลังจากช่วงนี้มีกระแสถูกจับตาและกองเชียร์แห่จิ้นกับทิมพิธาว่าที่นายกคนที่ 30 จนมีบางส่วนเคลื่อนไหวไม่พอใจผ่านโซเชียลจนเกิดกระแสดราม่าถล่มเละถล่มแรงงานเข้าแม่สุดๆค่ะโดยเพจอรรถรสได้โพสต์ข้อความสรุปเรื่องราวดราม่าว่าประเด็นดราม่าของแม่แอฟมาจากเรื่องนี้ในช่วงที่ผ่านมามีคนจับตาความสัมพันธ์ระหว่างแม่แอฟกับว่าที่นายกแล้วในรายการแม่แอฟก็ขอบคุณที่คนมาจิ้นก็รู้สึกดีที่สร้างสีสันให้กับแฟนคลับแต่ทีนี้พอกระแสแม่แอฟพิธาจิ้นกันหนักมากทัวร์ก็เริ่มไปลงอีกฝั่งก็คือภรรยาเก่าทำให้แฟนคลับแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็คือออกตัวชัดเจนว่าไม่ชอบแม่แอฟแถมยังขุดเรื่องคนรักเก่าของแม่ขึ้นมาและพูดถึงน้องปีใหม่ในทางที่ไม่ดีงานนี้ก็มีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะคะทีมแม่ก็เข้ามาปกป้องแม่แอฟบางก็บอกว่าไม่ควรจิ้นตั้งแต่แรกบางก็บอกว่าไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขาค่ะ